สวัสดีค่ะพี่ตู่นะคะนิชาภัทร ปาปวนเนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเนาะแนะนำ เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆดีกว่าแล้วก็ สำหรับลูกค้าใครก็ได้ที่แบบมีงานประจำอยู่แล้วอยากมีรายได้เสริมเนาะ ก็อย่างทุกวันเนี้ยถ้าในตามของ TikTok อะไรพวกนี้ก็จะมีคอนเทนต์มากมายเนาะที่ว่า เราทำแต่ที่พี่ตู่ทำตอนนี้ก็คือแบบ ในส่วนของ TikTok นี่กำลังศึกษาอยู่เพราะเราไม่ค่อยถนัดเนาะในส่วนของการสร้างคอนเทนต์หรือว่าอะไรเนาะแต่ที่ทำอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นนายหน้าเนาะวินาศภัยนะคะอิสระนะคะที่ส่งงานให้บริษัทศรีกรุงนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นของศรีกรุงแหละเพราะว่าของเขาอะครบวงจรแล้วก็จะมีของ Alligator เนาะ Alligator เงินติดล้อแบบนี้เนาะแล้วก็จะมี เป็นนายหน้าให้กับ ขายรถนะคะรถมือสองแต่หลักๆเลยตอนนี้ของพี่ตู่เนี่ยรายได้แทบจะเป็นรายได้หลักละที่มาจากการขายประกันเนาะวินาศภัยก็เกี่ยวกับประกันรถยนต์ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่ซื้อ เป็นลูกค้าดูแลงานต่ออายุนะคะก็คือพี่ตู่เริ่มของในวงจรของศรีกรุงเนี่ยก็ตั้งแต่ปี62เนาะ62 62 63 64 65 66 67ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่6เนาะ นะคะก็ลูกค้าก็จะเพิ่มมากขึ้นจากปีแรก 20,000 40,000 200,000 อะไรเงี้ย 300,000 ตอนนี้ก็เริ่มปีล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ 500,000 เนาะ 500,000 ก็คือ มันหลักๆเลยก็คือเขาเน้นสร้างทีมเนาะสร้างทีมนะคะแต่ที่ตู่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ยังขายเองอยู่เนาะขายเองอยู่ดูแลลูกค้าในส่วนของ งานประกันต่ออายุเนาะที่ตู่เคยพูดให้ฟังว่าเมื่อก่อนนี้เราเป็นเซลล์เนาะแล้วก็ดูแลลูกค้าที่เราส่งมอบไปทุกๆปีนะคะก็ให้คำแนะนำลูกค้าลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะก็จะ มาต่อประกันกับตู่แล้วก็มีแนะนำบอกต่อแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีทีมของคุณพ่อแล้วก็มีสมาชิกที่สมัครเข้ามา ที่อยากแนะนำก็คือการสมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะสมัครสมาชิกเพียง200บาทนะคะ200บาทต่อปี และก็ภายใน1ปีเนี่ยถ้าเรามีการซื้อกรมธรรม์ของตัวเองเนี่ย200บาทนี่ได้อะไรบ้างเนาะก็จะได้กรมธรรม์นะคะประกันชีวิตอุบัติเหตุเนาะ 100,000 บาทนะคะ ในส่วนของสมาชิกแล้วก็จะสามารถซื้อประกันนะคะในราคาของสมาชิกเนี่ยก็คือในนามสกุลเดียวกันพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะคะได้ส่วนลดของสมาชิกระดับ6ก็เกือบจะเท่าๆกับ ของนายหน้าแต่ทีนี้ก็คือขายให้บุคคลอื่นไม่ได้นอกจากตัวเองจะมีใบประกันหมายถึงว่าใบ อนุญาตนะคะประกันวินาศภัยถึงจะสามารถขาย ขายให้บุคคลอื่นได้เนาะสิ่งที่สมาชิกจะได้ก็จะมีประกันอุบัติเหตุนะคะรับส่วนลดนะคะผ่อนชำระเบี้ยนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้ปรึกษานะคะ ฟรีจะส่งกรมธรรม์ฟรีนะคะ สิทธิ์เข้าอบรมความรู้ติวข้อสอบนะคะแล้วก็สิทธิ์การใช้โปรแกรมออนไลน์เช็คเบี้ยดูผลและเว็บไซต์ของ724นะคะ ออกกรมธรรม์ได้เองเนาะตรงนี้สำหรับบัตรนายหน้าเนาะออกกรมธรรม์ได้เอง24ชั่วโมงนะคะมี LINE แอดดูแลเรา24ชั่วโมงนะคะสามารถแจ้งงานคุ้มครองได้ทันทีเที่ยงคืนก็ได้เนาะอย่างที่พี่ตู่เคยแจ้งให้ฟัง นะคะแล้วก็มีเว็บไซต์ออนไลน์นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบ ซื้อประกันออนไลน์ซื้อเองกรอกข้อมูลเองชำระเงินออนไลน์เองก็จะเป็นในส่วนของ724นะคะ แล้วก็สะสมท่องเที่ยวได้ด้วยเนาะ คีย์งานเองสำหรับนายหน้าเนาะถ้าลูกค้านายหน้าที่คีย์งานเองก็จะได้รับ ค่าคอมเพิ่มอีกประมาณ 5% เนาะจากที่เคยได้อยู่แล้วแบบนี้ นะคะ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมที่อยู่ที่บ้านก็ทำได้เนาะเราดูแลลูกค้าเนาะดูแลลูกค้าต่ออายุเรื่อยๆลูกค้าก็จะทำกับเราเรื่อยๆนะคะ แบบเนี้ยอย่างของตู่ตอนนี้ก็มีทีมงาน ที่เป็นเฮดก็คือเป็นระดับ5เท่ากันอยู่3คนมีตู่มีคุณพ่อแล้วก็มีพี่ อีกคนนึงนะคะแล้วก็ของทีมของคุณพ่อก็จะมีประมาณ20กว่าคนเนาะที่เป็นสมาชิกอันนี้ลูกค้าก็จะ ใช้เองซื้อเองซื้อเองสำหรับลูกค้าที่ซื้อเองใช้เองเนาะก็จะได้ส่วนลดของลูกค้าข้อดีของลูกค้าก็คือก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด24ชั่วโมงนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ของประกันที่เราเลือกใช้แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโบรกเกอร์ศรีกรุงโบรกเกอร์ของเราเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ดูแลอยู่ทุกภาคเลยนะคะ ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางตะวันออกอะไรเงี้ยภาคใต้มีครบหมดเลยแล้วตรงเนี้ยของเรายังได้รางวัลนะคะรางวัลแห่งความสำเร็จ2ปีซ้อนจากเป็นนายหน้านิติบุคคลดีเด่นเนาะปี6162จากคปภ.นะคะศูนย์บริการของเรามี40แห่งทั่วประเทศนะคะ มีนะคะ อันนี้ข้อดีของการที่เราเป็นสมาชิกก็อยากให้เพื่อนๆเปิดใจเนาะถ้าใครที่สนใจนะคะจะเป็นสมาชิกนะคะ200 บาทนะคะแล้วก็จะได้ ฟรีประกันอุบัติเหตุคุ้มครอง 100,000 บาท1ปีนะคะใครสนใจนะที่จะมาร่วมงานกันหรือว่าจะมาขอคำแนะนำก็ทำได้เนาะกับตู่เนาะก็086นะคะ3506492นะคะยังใช้เบอร์เดิม ID Line ก็เป็น nishapat.p นะคะ ก็คือเซฟ บันทึกเบอร์นะคะ Line ก็จะขึ้นเลยเนาะตู่ใช้ Line ตรงกับเบอร์โทรละนะคะแล้วก็สามารถส่งงานนะคะบริษัทประกันภัยได้มากกว่า30บริษัทนะคะทั้งประกันแล้วก็ประกันชีวิตอีก11บริษัทนะคะ ประกันวินาศภัยก็จะเป็นเทเวศ เป็นหลักๆเลยหลักๆประกัน30บริษัทชั้นนำนะคะ30บริษัทประกันชั้นนำส่วนประกันชีวิตก็จะมีเหมือนกันก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเจ้าหน้าที่ที่ ของ เจ้าหน้าที่ดูแลนะคะสำหรับประกันชีวิตนะคะคอย ให้คำแนะนำแล้วก็บอกผลประโยชน์นะคะที่ตรงกับความตรงตามความต้องการของลูกค้าเนาะ อยากให้เพื่อนๆลองมาศึกษาดูนะคะ เป็น คือมีรายได้แน่นอนถ้าเราแบบตั้งใจเนาะอย่างตู่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็นนายหน้าวินาศภัยตอนนั้นเนาะถ้าไม่ได้ไปขาย ประกันช่วงหนึ่งที่เคยบอกแล้วก็ไปสอบใบอนุญาตได้แล้ว ก็เลยรู้ว่าอ๋อข้อดีของมันก็มีเยอะนะคะและในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย ก็ถ้าเราดูแลลูกค้าดีๆอ่ะ มีมันเป็นของประกันนี่แหละที่ยังไม่มีใครยกเลิกหรือว่างานก็ยังมีมาเรื่อยๆแล้วก็ยังเพิ่มขึ้นทุกๆปีเนาะ ไม่เหมือนกับงานประจำที่อาจจะทำงานแล้วก็ ไม่ได้เป้าไม่ได้ยอดขายแล้วก็ไม่ได้เงินเดือนอะไรแบบนี้แต่ของเราการันตีแล้วเราไม่บังคับยอด งานเนี้ยก็คือแบบสร้างทีมนะคะสร้างรายได้อันนี้ตุ๊กก็อยากจะบอกต่อ นะคะมันก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบเราทำเราได้เนาะไม่เกี่ยวกับ คือเราไม่ไปดึงในส่วนของตัวเองมาแบบเนี้ยค่าคอมก็ได้แบบ แยกเป็นส่วนเป็นส่วนของตัวเองก็คือใครที่มีบัตรนายหน้าเขาเรียกว่าเป็นค่ากำเนิดที่ต้องได้เนาะเขาเรียกว่าแบบนี้เนาะ นายหน้าก็คือเป็นผู้ชี้ช่องนะคะตัวแทนก็คือถ้าเป็นจะมีอยู่2บัตรตัวมีตัวถือบัตรนายหน้าอยู่นะคะบัตรนายหน้ากับบัตรตัวแทนต่างกันนะถ้าเป็นบัตรนายหน้าเนี่ยก็คือหมายถึงโบรกเกอร์นะคะที่เราสามารถส่งงานให้ได้ ทุกบริษัท นะคะไม่จำกัดแต่ถ้าเป็นตัวแทนก็หมายความว่าเราเป็นตัวแทนของบริษัทไหนเราก็สามารถเช็คเบี้ยแล้วก็ส่งงานได้แค่บริษัทนั้นเนาะ อย่างของเป็นนายหน้านี่ก็คือเป็นผู้ชี้ช่องนะคะส่วนตัวแทนก็คือแบบแนะนำให้ลูกค้า ชักจูงให้ลูกค้าเข้ามาทำที่บริษัทของตนแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับถ้าใครมีข้อมูลสอบถามนะคะก็ยินดีนะคะใครสนใจที่จะไปสอบตูแนะนำได้นะคะแล้วสอบตูก็สอบไปเรื่อยๆเนาะสอบครั้งเดียวก็ผ่านนะคะก็ที่เพื่อนๆบอกว่ายากจริงๆก็ไม่ได้ยากเนาะตูก็ไปสอบ เท่าที่สอบนี่น่าจะ4ครั้งมั้ง ทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยนะคะแต่ที่เลือกหลักๆเลยที่ ทำอยู่ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นวินาศภัยเพราะว่าถนัดเนาะเพราะว่าอยู่กับรถมานานมากกว่า 11-12 ปีแล้วเนาะจากการเป็นเซลล์นะคะโอเคถ้ามีใครสนใจยังไงโทรหาพี่ตู่นะคะ0863506492นะคะ บาย